เขาบอกว่าถ้าจะรู้ <laughs> ทางของผมอยู่แล้ว เราเน้นรสชาตินะครับ
เอาแบบแซ่บๆหน่อยถ้าไม่แซ่บมันไม่อร่อย
ครับผม
ไข่หวานนะครับดาดาชิมากิ
ไข่หวาน
อูมามิ
สวัสดีครับมะเฟืองวัดวันนี้เนื่องจากช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะมะเฟืองวัดเราจะพาไปเที่ยวไหนมันก็ไปลำบากเนื่องจากช่วงนี้โควิดมันเชียงใหม่มันระบาดเยอะมากคุณผู้ชมก็เลยแบบก็เลยคิดอะไรไม่ออกก็เลยตั้งคอนเทนต์ขึ้นมาว่าจะมาทำเมนูกันอ่าก็คือวันนี้เสนอครัวเขามีครัวป่าไผ่แล้วแต่ว่าเราเรายังไม่มีครัวเลยแต่เราอยากจะทำอาหารก็เลยตั้งขึ้นมาว่าครัวหลังหอแล้วกันทำในหอนี่แหละแต่ว่าเป็นครัวหลังหอวันนี้เรามีมะเฟืองวัดเราอีกท่านหนึ่งซึ่งเคยออกคลิปแล้วออกก่อนๆโน่นคลิปแรกของเราเลย
คลิปแรกเลย
แต่ว่าวันนี้เราเจอวัตถุดิบมาก็คือผงวิเศษที่เราเคยเวลาเราทำอาหารเนี่ยเราจะออกทุกคลิปเลยแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเมนูนี้เลยเมนูผงวิเศษเนี่ยรอคุณผู้ชมเราติดตามเลยว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้เรามีสองเมนูด้วยกันเมนูสุดยอดกับเมนูผงวิเศษ
เออ
อ่า
เมนูสุดยอด
เมนูสุดยอดมันอยู่ยอดยอดยอดข้างยอดข้างบนไงเออก็เลยเป็น
อ๋อ อ่าอ่า
อ่าเมนูสุดยอดสุดปลายยอดละอ่าวันนี้
สุดยอด สุดๆเลย
มะเฟืองวัดเราคนนี้เป็นเป็นเชฟประจำช่องเราเลยคนที่ทำอาหารเก่งโอ้ยหน้าขาวมากเลย <laughs> อ่านี่มีมีอะไรบ้างเนี่ยมีมี
อ๋อตอนนี้ผมจะมาทำ เมนูผงวิเศษนะครับ ก็จะมีพริกเผาที่เราไปจี่
ผงวิเศษ อ่า
พริกไทย
จีแต่
อ่า พริกจี่ หอมจี่ อะไรพวกนี้
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำพริกต้ม
ผัก
อันนี้ต้มน้ำแล้ว
วันนี้เราก็จะมาต้มผัก
ผักด้วย ผักมีอะไรบ้างผัก
อ่าผักมีอะไรบ้างอันนี้เป็นผักนี่คือเราเราจะเอาแก้มใช่ไหมเอา
อ่า
ใช่แล้วครับ
แก้มกับพริกพริกนี้ใช่ไหม
เอาใกล้ๆหน่อยเออ
อันนี้ก็จะมี
เออ
นะครับ หลักๆเลย
อันนี้อะไร
กะหล่ำครับกะหล่ำหัวแหลม
กะหล่ำอ่า หัวแหลม
อันนี้ถ้าทางเหนือก็จะเรียกว่าผักหน่อ
อ่าผักนอก
อ่าถ้าภาษากลางก็ใบบัวบกนะครับ
อ่าใบบัวบกครับ
ก็จะมีถั่วฝักยาว
ต่อไป ถั่วฝักยาว
แล้วก็ผักกูดนะครับ
ผักกูดอันนี้ตอนที่เราคลิปเดินเดินป่าที่เราไปเจอที่ที่ผมถามว่าอันนี้กินได้ไหมอ่าแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่เสนอไงว่าเราเรากินได้ไหมแต่วัน
พริก อ่า
แต่
นี้เราจะมากินให้ดู
ใช่แล้วแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เนาะ
ต้นหอมผักชี
อ่าอันนี้เป็นเป็นผักโรยหน้าแล้วก็
อ่า
เออผักโรยหน้า
เป็นแก้มแก้มก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
อ่าอันนี้เป็นมะเฟืองว่าเราอีกคนซึ่งวันนี้เราเราจะแข่งกันทำอาหารเนาะว่าใครจะเสร็จก่อน
ใช่
ระหว่างยำสุดยอดกับ
กับ
ผงวิเศษของคนนี้อ่าของเชฟเราอันนี้เป็นอ่าเป็นผู้ช่วยเชฟอ่าแต่วันนี้เรามาแข่งกัน
มือสมัครมือสมัครกับมืออาชีพ
อ่ามือสมัครกับมืออาชีพลองดูซิว่าใครจะช้นะใครจะอร่อยกว่าเดี๋ยวผมชิมผมมีหน้าที่ชิมไงคุณสองคนเป็นเป็นคนทำเนาะ
ตายแล ว
เอาเลยไหม
เอาเลยจัดเลยตอนนี้ยอด sub เราเหลือถึงหนึ่งร้อย sub ละใช่ไหมหนึ่งร้อย sub
หวังว่าอันนี้จะขึ้นนะ
แต่ว่า อ่าหวังว่าอันนี้น่าจะขึ้นสักไม่เอามากเนาะสักร้อยยี่สิบพอละ
อ่า
นี่ความเร็วแล้วเราเราไม่เอาเนาะเราเอารสชาติดีกว่าอาหารว่าใครจะทำออกมาอร่อยกว่า
เรื่อยๆ โควิด โควิดไม่ให้เราไปไหนเลยอ่ะ
มัน เออทีแรกเรามีงานจะไปถ่ายเนาะแต่ว่าพอมาวันสองวันนี้มันถูกเราหุกเกินไปทำให้เราไปไหนไม่ได้เลยก็เลยอ่าวันนี้ทางนี้ต้มแล้วฮะต้มอันนี้คือเราไปต้มหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เราจะเอากะหล่ำต้ม
อ่ากระหล่ำต้ม
แล้วก็จะมีถั่วฝักยาว
ครับ
ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นกินดิบๆนะครับ
ข้อดีของมันเราได้อยู่ด้วยกันเนาะมะเฟืองวัดอ่ะ
อ่ามะเฟืองวัดเราอยู่ด้วยกันถ้าเป็นโควิดคนหนึ่งก็เป็นหมด
อ่า <laughs> เออถ้าถ้ามันไม่มีโควิดเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันไงเพราะว่าต่างคนต่างทำงานไง
อ่าถ้า ใช่
อันนี้เราก็ได้มาอยู่ด้วยกันเนาะ
ถือว่าโควิดให้โอกาสเราเนาะที่เราอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาก็ก็มันมีเยอะเนาะที่ที่เป็นมะเฟืองวัดแต่ว่าตอนนี้ก็เราไปหากันไม่ได้ไงเออไปหากันไม่ได้ก็ได้ได้แค่นี้แหละประมาณสองสามคนนี่แหละพอละ เออดับกลิ่นคาวทางนี้มีอะไรบ้างที่ต้องใส่เนี่ย
มีตะไคร้
อ่าตะไคร้
แล้วก็
พริก
พริก
อ่าเขาเรียกว่าพริกอะไรนะพริกขี้หนู
พริกขี้หนูเผ็ดมากเลย
ขี้หนูเผ็ดมากอย่าใส่เยอะเนาะ
มะเขือเทศ นี่ขาดไม่ได้
แล้วก็ อ่านี่คืออันนี้คือทางนี้เลยเป็นเมนวัตถุดิบหลักของทางนี้อ่ายังเรียกว่าสุดยอดต้นหอมผักชีเหมือนกันแล้วก็หอมแดง
อ่า เปรี้ยวแล้วก็ กับชี หอมแดงปลากระป๋อง
ปลากระป๋องอ่านี่ก็อ่าทางเมนูทางนี้ก็แกะเครื่องวัตถุดิบไปเราจะโขลกโขลกใส่โครกนี่
ใช่แล้วครับโขลกเสร็จแล้วก็เอาผงพิเศษมาใส่ที่หลัง
อร่อยแน่วันเนี้ย
อ่าผงพิเศษนี่คือเราเราชอบมากเมนูอะไรถ้าเราเติมไปปุ๊บเนี่ยมันจะอร่อยทันทีเรียกว่าผงพิเศษซึ่ง
ใช่แล้ว
เป็นหอม
มีประโยชน์ด้วยนะอ่ามีประโยชน์ด้วยเป็นวัตถุดิบที่มีโปรตีนโปรตีนให้แก่ร่างกายผมนี่เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการลดน้ำหนักด้วยไงเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้ามันขึ้นสักประมาณสองร้อยซับเดี๋ยวผมจะทำอ่าคลิปลดน้ำหนักให้ถ้าคุณผู้ชมชอบก็กดไลค์กด
อ่า คลิปลดน้ำหนัก แทรกเข้ามาเลยเนาะ
subscribe อ่าแล้วก็คอมเมนต์ให้กับพวกเราอ่าว่าเราพลาดตรงไหนเราผิดตรงไหนคอมเมนต์มาเลยเราจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปตอนนี้หั่นทางโน้นก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการแกะอ่าก็แกะไปเรื่อยๆเอาที่มันเป็นรอยไหม้ออกเนาะแล้วก็แต่เนื้อเนื้อข้างในที่มันดีๆนี่คือมะเฟืองวัดครับ
ใช่แล้วครับ
ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอ่าฉลองหนึ่งร้อยซับทำอาหารสองเมนูให้กับคุณผู้ชมหวังว่าจะชอบเนาะคลิปนี้เพราะว่าคลิปคลิปก่อนโน้นเราจะเว้นคลิปต่อคลิปเนาะที่จริงนี่คือเราตั้งไว้ว่าคลิปเที่ยวหนึ่งคลิปแล้วเราจะคลิปทำอาหารหนึ่งคลิปเราจะสลับกันไปเรื่อยๆหรือว่าคุณผู้ชมชอบคลิปแนวไหนก็เสนอมาเลยเราจะเราจะทำตามคุณผู้ชมถ้าเราไปได้นะแต่ถ้าเราไปไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีเนาะอ่านี่ผงวิเศษ
อ่า
นี่นี่คุณผู้ชมดูดิผงวิเศษ อ่าเขาเรียกว่าอย่างผงถั่วเน่าที่จริงมันเป็นแผ่นนะแต่ว่าเรานำไปจี่หรือว่า
เอาไปจี
อ่าเอาไปจี่หรือไปทอดก็เอามาเอามาโขลก เอามะเฟืองวัดเรามาอีกแล้วอ่านี่ตอนนี้อยู่อยู่อยู่ด้วยกันโอ้ซื้อของมาเลย
เข้ามาเข้ามา อุ้ย
ฉลองเท่าไหร่เนี่ย
ไปซื้อร้านปิดครับ
อ๋อร้านปิด
ตายแล้ว
โอ้
โอ้
ร้านปิดไปอีกแล้วครับหนึ่งคน
เฟืองวัดเรามา
ถ้าถ้ามาไวนี่เราไม่ต้องไปซื้อมาแล้วนะเนี่ย
เออโอ้ยนี่ต้นหอมต้นหอมญี่ปุ่น
นี่ครับผม
เออนี่
อันนี้ถั่วงอกเจอไหมนะ
อ่า
ถั่วงอกอ่า
อุ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ผมเคยเห็นแต่ผมไม่เคยทำส่วนใหญ่เขา
เคยเห็น เขา
อ๋อ
ไปทำเอง
เรียกอะไรนะ
อ่าต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่นเพราะว่าร้านเราเป็นร้าน
เขาจะส่วนใหญ่นี่เขาจะใส่ในชาบูไง
ญี่ปุ่นอ๋อผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย
แต่อร่อยนะ
โอ้ดีดี
หอมหอมเวลาเราน้ำซุปเนี่ยมันอร่อยคุณผู้ชม
โอ้
คลิปหน้านี่เจอเมนูนี้แน่เลย
นี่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 ผักปวยเล้งเออ
โอ้โห อุ้ยไหนดูหน่อย
อันนี้ผักปวยเล้ง
คล้ายๆคะน้า แต่ไม่ใช่อ่ะเนาะ
ผักกาดคล้ายๆผักกาด
เออ
อันนี้
ผักอะไรนะ
ผักป่วยเล้ง
ป่วยเล้ง
ป่วยเล้งชื่อมันนี่ไม่ค่อยน่ากินนะ <laughs> ผักป่วย
อันนี้ค่อนข้างมีราคานะ
โอ้
ร้านปิด ตกงานคนนะ
ปิดเลยเหรอ โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
ผักสลัด
อาหารผมไม่ต้องทำละ
นี่ก็นี่ก็แกะผักกาด
วันนี้เมนูเยอะเลย
โอ้เสบียงเราเยอะเลย
อันนี้นี่อาหารญี่ปุ่นเนี่ย
อะไรอ๋อไข่หวาน
ดาชิ
อะไรนะ
ไข่หวานใช่ไหม
ไข่หวาน
ดาชิมากิ
อ่า
ชื่อสรุปเลยนะ
มันมันคล้ายๆอันนั้นไหม
นะ
อะไรนะ
อะไร
หมูหมูหมูคากิอ่ะ
เอ้ยมันคนละอย่างนะมันไข่นะมันหมู
หมูคากิ เข้ามาครั้งแรกหมูคากิ
นั่นแหละประมาณนี้แหละ
นึกว่าอะไรที่ทำอาหารหลังหอนี่น่าเราเราจะทำหลายๆ
อากาศ
อี พี หน่อยเนาะ
ได้
ว่าเราไปไหนไม่ได้ไง
ตรงนี้ไปไหนไม่ได้ก็สุดแค่นี้แหละ
เราอยู่กันในหอนั่นแหละ
อันนี้คุณผู้ชม
ผู้ชิมครับผม
นี่เป็นคนชิมกับผมนี่เรียบร้อยแล้วตักออกนะครับตักพักไว้นะแช่น้ำเย็น
มาต้มเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำเย็นนะครับ
มันจะได้กรอบ
ภาษาการทำอาหารเขาเรียกว่านอกน้ำแข็งไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ครับผม อ่า
ถ้าใช่ก็น่าจะใช่แหละครับ
สำหรับเราใช่ครับ
เออ
ใส่มะเขือเทศลงไป
โอเค
อ่าตอนนี้หั่นพริกพริกนี่ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหม
ใช่ จะได้เข้ากันอร่อยหน่อยนะ
พริกนี่ก็จะใส่ประมาณกี่เม็ดน่ะสิบเม็ดถึงไหม
โอ้ เกินเกินแล้วเนี่ยเอายี่สิบเม็ด
กี่เม็ดยี่สิบ
สิบเม็ด
สิบเม็ด
เม็ดไม่ใช่ยี่สิบเม็ด อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ขั้นตอนการโขลกเนาะเราจะโขลกอะไรก่อนครับเนี่ย
พร้อมกันหมดเลยครับ
อ่าใส่พร้อมกันอ่าเราจะในในเมนูนี่มันจะมีไข่ด้วยใช่ไหม
ใส่นี่ มีครับ
อ๋อมีไข่ด้วยเนาะ
หรือถ้าใครขยันหน่อยก็โขลกทีละอย่างนะครับแต่ผมก็นี่แหละทางของผมอยู่แล้ว
อันไหน
เขาบอกว่าถ้าจะรู้
สว่างเลย
ถ้าจะดูถ้าจะดู
อ่ามันเป็นมุกคำเป็นมุก
เป็นมุกอ่า
ถ้าจะดูสะพ้ายหรือจะอยู่
จะดู
เฮ้ยมุกบ่อยจังเลย
อย่าตื่นเต้นมุกบ่อยมุกบ่อย
ช่วงนี้ปูบ่อยแล้วเนี่ย
ผมว่า ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วครับ
ปูมุกบ่อยแล้วเนี่ย
ให้ดูที่เสียงโขลกน้ำพริกจะพอเป็นแม่สีเดือนได้ไหม
อ๋อแสดงว่าจะไปเอาผัวใช่ไหมไม่เอาเมีย
ก็จะไปมีแรงๆอยู่ครับ
ก็ยังไม่มีแฟนนะครับโสดตอนนี้
โสดครับเอ็นดี
หรือเรียกอย่างไม่มีใครเอา
จะไปว่าอย่างนั้นครับ
เราหน้าตาดีอยู่ละ
คือที่ไม่ได้ยินเสียงโขลกเสียงดังคือตอนนี้เราอยู่ชั้นสอง
อ๋อเราเกรงใจคนข้างล่าง
โขลกดังไม่ได้ ใช่
ผมว่ามันดังอยู่นะ
หัวหลังหอมันต้องเบาหน่อย
เราอยู่บนสุดนะครับโขลกดังเกรงใจชาวบ้านเขา ห้องข้างล่างเป็นวัยรุ่นด้วยไงไม่อยากจะมีเรื่อง
ครับ การหั่นผักชีเราจะใส่ทั้งหมดเลยเหรอเนี่ยหั่นเนี่ย
เรื่อยเลย ใส่ทั้งหมดเลยแซ่บแน่นอน กันแค่ นี้พอละพอแค่นี้ก่อนเครื่อง
อ่านี่เราโขลกเละๆเลยเนาะให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหม
ครับผม ให้มันเนื้อเดียวกันเลยเรื่อยๆเราเน้นรสชาตินะครับ
ยอดเลย
เออเองมีประโยชน์เว้ย
อ่าใกล้จะได้แล้วตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอีกสักสิบเปอร์เซ็นต์
เครื่องเครื่องปรุงนี่เรามีเยอะไหมมี
โอ้ไม่เยอะครับแค่สองอย่างเองครับ
สองอย่างใช่ไหม
เกลือก็อูมามินะครับแค่สองอย่าง
ผงชูรสอ่าแล้วก็ผงวิเศษ
วิเศษนะที่ขาดไม่ได้เลย
แค่นี้กลิ่นก็หอมแล้วคือน้ำลายกันแล้วอ่ะ อ่าบีบไป
ตอนนี้ไข่สุกแล้วก็ไข่มาพักไว้ก่อน
อ่าไข่สุกแล้วพักไปก่อน
พริกเขาเน่าไง
ทางนี้ก็เตรียม อะไรเนี่ยปลากระป๋องแล้วก็หั่น เมนูสุดยอด
สุดยอดอ่ะรู้จักไหม
อะไร
เนี่ยผักสุดยอดอ่ะ
ผักอะไร
ยอดมะขามอ่ะ
แม่งได้ว่ะ
เออผักสุดยอดอ่ะ
เมนูสุดยอด
ต้องบอกว่ายอดอะไรอ่ะ
หยอดมะขามหั่นหยาบๆเนาะหั่นหยาบๆแล้วก็ใส่ลงไปไม่ต้องหั่นละเอียดถ้าหั่นละเอียดเนี่ยมันไม่ได้ texture กับการเคี้ยวโอ้วันนี้อาหารเยอะเลยวันนี้ฉลองร้อย sub หน่อยถ้าสองร้อย sub นี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปลดน้ำหนักให้คุณผู้ชมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้
คลิปลดน้ำหนักนี้คือว่าจะพาเขาไปวิ่งใช่ไหม
เปล่าหรอกครับ ผมเป็นวิธีของคนขี้เกียจอยู่แล้วค่อยวิ่งไม่ค่อยออกกำลังกาย
นึกว่าจะไปวิ่งรอบสนามเจ็ดร้อยปี
ไปช่วงนี้ก็ไม่ได้อีกเผื่อ sub มันขึ้นเร็วไงสองสามวันอย่างเงี้ย
เออ
เออทำไงอ่ะไปไม่ได้อยู่ดีติดโควิด
เกิดขึ้นวันพรุ่งนี้วันเดียวเงี้ยพุ่งเลยอ่ะสองร้อยอ่ะได้ไปแน่เลย
เออ
ยอดพุ่งเหรอครับ โอ้ย
มาไวขึ้น
ต้องโบบาโบบาละ
มาช่วยปูมุกหน่อยดิ
ไปเอาน้ำมันมาทอดไข่แล้วเนี่ย
ปูใหม่
นึกว่าจะเล่นมุกเดินเข้ามานึกว่าจะเล่นมุก
เออ
โอ้ยอะ
อัน
ไอเรา
มามี
นี้มือ
ก็รอ
อันนี้คนปูนะนี่เออ
ปูม่วงเหรอครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้
แม่งเราคงไม่ได้
อันนี้เป็นคนปูนะเนี่ย
ปูมุก
ไปเลย
แกะไข่เนาะ
ใช่แล้วครับเราจะแกะ
โอ้
แกะไข่ที่จะใส่เข้าไปในนี้ยำละอ่าเอาเข้าไปในนี้
ไข่นะ
คลุกกันหมดเลยใช่ไหม
อ่าดูคอเกิดชุรสหรอ
เราดูว่าสองเมนูนี้ใครอร่อยกว่ากันโอ้ใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
พักไว้ก่อน อันนี้ใส่หมดเลยนะ
อ๋อไข่ไปใส่นัก
ครับ
โอ้เครื่องมันไม่ถึงเชื่อผมสิ
พอแล้ว
เหลือไว้ผมบ้าง
มันเหลือแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่
อ้าวยังไม่ได้ใส่อ่ะ
นี่ไง
นี่ชูรสมาแล้ว
สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ
นาต้องเข้าแล้วชูรสอ่ะ
เออโฆษณาต้องเข้าแล้ว
อ่านี่ครบ
เดี๋ยวตอน
นี่ถุงมือพิเศษ
ถุงมือนี่มาทุกงานเลยอะ
ถุงมือนะมาทุกงาน มีทุกงานไม่รู้เก็บมาจากไหน
ไปไม่ต้องกักนี้ใส่เยอะไหมก็ไม่ดีโอเค
เอาใส่ไป
เดี๋ยวเราจะเอาใส่น้ำอีกนะ
อ๋อต้องใส่น้ำด้วยผสมน้ำด้วยเนาะ
ตอนเราโขลก
เราน้ำที่ต้มนี้ได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าก็เป็นน้ำผักของเราที่เราล้างสะอาด
อ๋อได้เนาะ อ่าเราล้างแล้วเนาะผัก
ล้างแล้วครับ
เค็มเหมือน
อ่าอันนี้ขั้นตอนการใส่ผงวิเศษ นี่ใส่ลงไปเลยใส่เยอะๆเลยครับ
ใส่เลยครับ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
โอ้นี่ สุดยอดเลย
เทเข้าไป เทครับเราใส่เทอยู่แล้ว
<laughs> นี่ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้
เมนูนี้เรียบร้อยครับ
อ๋อเมนูนี้เสร็จก่อนนะครับเมนูสุดยอดเสร็จก่อน
นี่
เกี่ยวหรอวะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
เงาใจเกิดอะไร
เอาไหนบอกว่าโอเคแล้ว
อ่าเสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู
ทำแบบง่ายๆเนาะ ประหยัด ต้นทุน ช่วงโควิดเราไม่มีเงินเราไม่เยอะไง
อ่า
งบประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอ
ร้อย
ร้อยหนึ่ง
<laughs> เยอะไป
ร้อยหนึ่งกินหนึ่งสองสามสี่ห้า
หารกันก็ประมาณยี่สิบห้าบาทไข่นี่คือเราจะโขกใส่ในนี้เลยไหมหรือยังไง
อ๋อไม่โขกครับไม่โขก
อ่า
อ๋อเราจะหั่นให้มันเป็น
เอาเลย
ใช่ครับ
ชิ้นๆเนาะ
ที่เราใช้มือเปล่าเราล้างมือแล้วนะ
ครับแอลกอฮอล์ก็มีเราไม่ค่อยได้ไปอยู่ไหนอยู่แล้วใช่ไหม
ทุกอย่างเราไม่มี ปกติก็อยู่ห้องปิดไฟล็อกหน้าต่าง
เราพักงาน
ไม่ล้างมือ
ครับ
ปิดประตูด้วยครับ ทิชชู่อยู่ข้างๆไม่เป็นไร
ครับ
เอาลงด้วยนะครับตอนเนี้ย
<laughs> ผมจะไม่ตัดออก <laughs>
อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
อ่าเหลืออีกนิดเดียวก็คือเราปรุงนี้คือรสชาติแล้วชิมแล้วใช่ไหม
ชิมแล้วครับ
ใช้ได้เนาะ
ครับถ้าไม่โอเคเราก็ปรุงเพิ่มได้
ตักใส่จานแล้วก็
ใช่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อนี่คุณผู้ชมดูดิ นี่ อันนี้เราจะไปผสมน้ำอีกนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็เอาไข่โรยเข้าไปข้างใน คนให้มันเข้ากันก็เป็นอันเสร็จ โอ้นี่คุณผู้ชมถ้าถ้าเราน้ำล้างครกเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยมากเลย
เออ
ไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ว่าถ้าน้ำล้างครกเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยมากมันเป็นสูตรของคนโบราณอ่ะนี่แสดงว่าอันนี้เป็นพ่อครัวตัวจริงเป็นเชฟตัวจริงอันนี้เชฟประจำช่องนะครับวันนี้นางเอกไม่ได้ออกอ่ามีแต่เชฟประจำช่องเราเดี๋ยวเราก็จะเอานี่ต้องล้าง
นางเอกไว้ไหน น้ำล้างครกน้ำล้างสากสกปรกหรือเปล่าครับ
เอาน้ำนี่จะเอาใส่กิ่งนะ
ใช่แล้วครับ
เอาผสมในเนี้ยเอาผสมในเนี้ยคุณเออผสมในนี้เลยอ่ามันคือสูตรไงมันคือสูตรคนโบราณไง
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ
นี่เทลงไปเลย
โอ้
โอ้นี่น่ากินเลยเชียวคน
อ่า
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
อันนี้อุปดังนะน่าจะได้ยิน
เอาลุก
ก็โดน เอฟ ซี เขาถล่มหรอกอันนั้นยอดช่องนั้นเขาเยอะ นี่เติมไข่ลงไปแล้วคุณผู้ชม
นอนหน่อยครับ
โอ้แค่เติมไข่ลงไปก็น่ากินแล้วอ่ะเอาลองชิมดูอีกรอบนึงอ๋อต้องหั่นอันนี้ใส่ใส่ด้วยเนาะอันนี้จะพิถีพิถันหน่อยครับเพราะวัตถุดิบมันเยอะ
ได้กิน โรยเกลือหน่อย
อ้าวโรยลงไปเลยนี
แบบ
่
แบบซอเบย์อะ
<laughs> โรย โชว์ไหมเออโรยโรยเกลือถ้าโรยเกลือหน่อย
นี่ <laughs> ชอบมากเลยท่านี้สุดยอดเลยหน้านี่ยังหืน <laughs> เอาละขั้นตอนการทำคงเท่านี้เนาะ
โอเคครับเสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วอันนี้อีกหนึ่งเมนูเดี๋ยวเราจะกินข้าวด้วยกัน
โอเค ดูใกล้ๆเลยนะครับ
นี่ เอาละคุณผู้ชมตอนนี้อ่าทุกเมนูเราพร้อมแล้ววันนี้มีมีอยู่สามเมนูด้วยกันโดยหลักๆสี่เมนูใช่ไหมเมนูวันนี้มะเฟืองวัดเรามีอ่ามาพร้อมกันห้าคนมีผมแล้วก็เพื่อนอีกสี่คนนะครับอันนี้มะเฟืองวัดลองแนะนำเมนูวันนี้อะไรเนี่ย
เอาแบงค์แนะนำเลย เอาแบงค์
นี่อ่ะ
ที่เป็นเหลืองๆมา อ่า
อันนี้ อันนี้เรียกว่า
อันนี้แบงค์มะเฟืองวัดครับ
ไข่หวานนะครับดาชิมากิเคย
น่าจะอร่อยอยู่ยังไม่เคยกิน
เคยครับ
อ๋อเคย
อร่อยอร่อยครับ
อ่าต่อไป
อันนี้แกงผักกาดนะครับฝีมือเมียเจ้าของร้านนะครับอร่อยมากนะครับ
ครับผม ครับ ร้านปิดแล้วใช่ไหมครับ
ครับปิดแล้วเดี๋ยวโควิดเข้าไปนะอันนี้อ่ะเออนั่นนะเหรอ
อ่าต่อไป อ่านี่นะสองสองเมนูนี่คือที่เราทำเมื่อกี้เนาะอีกอีกอีกสองเมนูก็คือเพื่อนเอามาเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทานข้าวด้วยกัน
อ่า จะรอดอร่อย
นี่คุณผู้ชม เมนู
มาร้านนั้นมีหรือเปล่า
ที่ที่เราทำเมื่อกี้นี่อร่อยมากเลยอันนี้
ใส่กรอกอ่ะ
กินไปละ อืม นี่ของพิเศษ คุณผู้ชม ดู ยังมีผักแก้มด้วย นี่สุดยอดมากเลย จินตนาการสูงมาก
แต่แบบอร่อยอร่อย
อันนี้ชิมน้ำพริกลองชิมดูว่าสองเมนูเนี่ยอันไหนอร่อยกว่ากันที่เราทำเนี่ย ใครอร่อยกว่า
วิพากษ์วิจารณ์หน่อยเนาะ
อืมอันนี้ชิมน้ำพริกก่อน
อูมามิ
อ่าจะได้เอาอีกอันหนึ่ง
ไอ้ยังก็
อูมามิ
อูมามิ
คืออะไร
อูมามิแปลว่าความอร่อยไง
อ๋อ
นี่ไม่ต้องกลับ
อ่านี่ยำสุดยอด ให้คะแนนใครใครชนะ
มันก็อร่อยคนละแบบนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นยำนี่ก็เป็นน้ำพริก
ครับ อ่า
แต่ผมว่าถ้าตัดสินก็
อ๋อ
ห่างกันนิดหน่อยครับอันนี้ผมให้สักเก้าอันนี้ให้สักสิบเลยครับ
ครับ อ๋อ อันนี้คือให้เก้าอันนี้ให้สิบทำไมถึงทำเหมือนกันนะ
ทำไมถึงชอบอย่างนั้น โหดร้ายน้องตา
รสชาตินี้แซ่บครับผม
อ๋อต่างกันนิดเดียวใช่ไหม
อืมอันนี้อันนี้แซ่บครับเผ็ด
อ๋อเผ็ดชอบเผ็ดมากกว่าเนาะ
อันนี้ ครับผมอันนี้
อืม
ทำไมถึงทำ
ก็จะ จืดนิดหน่อยเป็นน้ำพริกน่าจะเผ็ดกว่านี้ครับ
อ๋อ ที่จริงเนี่ยต้องให้เราสามคนตัดสินใช่ไหมว่าไหนชนะใช่ไหมเพราะว่าสองคนนี้เป็นคนทำไงเดี๋ยวมันจะลำเอียง สำหรับคุณแบงค์มาเฟืองวัดว่าไงครับอันนี้เริ่มจากยำก่อนยำสุดยอด ครับผม
นี่นะครับ
ครับ กินต้องช้อนกลางเนาะ
อ๋อมีช้อนกลางด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
กำลังหัว
โอ้
ใช่ ไม่รู้เลย อืมเพิ่งรู้ว่ามีช้อนกลาง
อร่อยครับ
อันนี้อร่อยอ่ะอีกอีกเมนูหนึ่งอีกเมนูหนึ่งอันนี้น้ำพริกผงวิเศษ
อร่อย
อันนะครับ
น้ำพริกแม่บ้านเดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นน้ำพริกนุ่มนะ
อ่าวันนี้ อ่าต้องมีผักด้วย
นี่ก็อร่อย
แล้วสรุปคุณให้คะแนนไหนมากกว่ากัน
ในส่วนตัวผมนะครับผมชอบเผ็ดนิดหนึ่งนะครับก็ผมชอบอันนี้กว่า
อ่า
เพราะอันนี้ค่อนข้างเผ็ดนะครับอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อให้แสดงว่าให้อันนี้ชนะใช่ไหมอ่า
เดี๋ยวนางไทยไง
นิดหนึ่งใช่ไหมคำมัวแต่ว่า <laughs> อร่อยเหมือนกัน ไปเดี๋ยวผมชิมให้ดูนี่
อืม
นี่คุณผู้ชม อันนี้เครื่องมันจะเยอะกว่ามันจะได้รสชาติแบบอ่ามันจะได้หลายๆรสชาติหน่อยเดี๋ยวลองดู
หลากหลายกว่า
ต้มไก่
สำหรับวันนี้
ก็พริกตาไม้นะก่อนนะมาไทย
นี่น้ำพริก มันจะต่างกันอะคุณผู้ชมมันจะต่างแบบอันหนึ่งมันคือหนึ่งเค็มอันนึงอันหนึ่งจัดอะแต่ว่าอันหนึ่งมันข้นๆแบบมันแบบมันๆอะ
ข้าวมัน
ลืมใส่เกลือหมดนะ
เอออันอันหนึ่งมันเปรี้ยวอันหนึ่งมันมันมาอย่างงี้
ผักไม่ใส่หมดละ
แต่ถ้าความชอบของผมเนี่ยผมเป็นคนที่แบบรักสุขภาพนิดหนึ่งผมจะชอบน้ำพริกนะเพราะว่าน้ำพริกเนี่ย
เอกกินไข่ยัง
เอาแล้ว
มันจะมีมันจะมีโปรตีนเยอะไงสำหรับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แพ้ยำอยู่ดีคุณผู้ชม
เอาละ
หมดแล้วเนี่ยเข้าอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวตรงนี้ก่อนก็สำหรับคลิปหน้าเราจะไปถ่ายที่ไหนใช่ไหมเราเราค่อยว่ากันเพราะช่วงนี้มันมันติดโควิดด้วยไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยค่อยว่ากันอีกทีเอาละคุณผู้ชมคลิปนี้คงจะอ่าฝากไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถ่ายอะไรคอนเทนต์อะไรค่อยกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราแล้วก็กดแชร์แล้วก็กดแล้วก็คอมเมนต์ไว้อ่าเดี๋ยวเชฟเรากินให้ดูหน่อยอ่าเชฟเรานี่นี่วิธีการกินคุณผู้ชม
เดี๋ยวนะครับ
มันต้องกินอย่างนี้
ผมไม่ต้องจับ
กิน
อืมนี่นี่คุณผู้ชมโอ้
จับจอนอันเดียวกันเหมาะ
นี่สุดยอดเลย เอาละ คลิปนี้คงลาไปไปเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันเอาละตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะครับคุณผู้ชมเอาละคลิปหน้าเจอกันไปละบ๊ายบาย
อืม